นี่คือคลิปรีวิวไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus มันคือไมค์ไร้สาย สอง พิธีกร ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้กับกล้องโทรศัพท์มือถือแล้วก็คอมได้ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของมันดูก่อนนะฮะ นี่คือเสียงจากไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus นะฮะ ผมตั้งเป็นแบบโมโน เสียงที่คุณได้ยินในห้องอัดจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถจะเปลี่ยนเป็นเสียงสเตอริโอได้ ลองฟังดู ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นเสียงสเตอริโอแล้วนะฮะ ผมลองทดสอบเสียงนะครับ สวัสดีครับ เสียงสเตอริโอใช้ตอนไหน ตอนที่คุณมีพิธีกรสองคน แล้วคุณไม่อยากให้เสียงของพิธีกรทั้งสองคนเนี่ยมันมาปนกันเป็นเสียงเดียวกัน เพราะบางคนพูดเสียงดัง บางคนพูดเสียงเบา บางคนในระหว่างที่อีกคนนึงพูดอาจจะไปทำนู่นทำนี่ คุณสามารถจะแยกเสียง left กับ right ออกได้ คุณสามารถจะไป edit เสียงของแต่ละคนได้ในโปรแกรมตัดต่อนะฮะ เช่นคนที่หนึ่งอยู่ channel left คนที่สองอยู่ channel right คนที่หนึ่งเสียงเบาไปเพิ่ม คนที่สองเอ้ยซีนนี้ไม่ได้อยู่ในเฟรม ตัดทิ้ง แล้วเวลาที่ export ก็ทำให้เป็นโมโน ก็สามารถจะทำได้นะครับ นี่คือความสะดวกของไมค์สองพิธีกรที่เป็นระบบสเตอริโอได้ จุดเด่นของไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus เนี่ยมันคืออะไร มันคือความคุ้มค่าคุ้มราคาของมัน เพราะว่าตัวมันเนี่ยราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ฟีเจอร์ที่ให้มาและอุปกรณ์ในชุดเนี่ยเขาให้มาแบบเต็มที่แบบไมค์ชั้นนำในตลาดเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกล่องชาร์จ สายเสียบมือถือ สายเสียบกล้อง หรือฟีเจอร์การลด noise ในตัวมัน และในราคานี้คุณยังได้ไมค์สองพิธีกร ก็คือไมค์สองตัวนะฮะ แล้วก็หนึ่งตัวรับเอาไว้เสียบเข้ากล้อง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอุปกรณ์ที่เขาให้มาทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คุ้มกับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขนาดไหน สิ่งที่เขาให้มานะฮะก็จะมีกล่องชาร์จ มันสามารถเก็บได้ทั้งตัวไมค์ทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็เก็บตัวรับ แล้วก็เก็บหัว ยู เอส บี ซี แล้วก็เก็บหัว Lightning เข้าไปได้ด้วย แล้วเขาให้ตัวนี้มาด้วยฮะ Fluffy กันลม สายแจ็ค สามจุดห้า มิลสำหรับเสียบเข้ากล้อง สายแจ็ค สามจุดห้า มิลไปไอตัว สาม ขีดสำหรับเสียบเข้ามือถือที่ยังใช้งานตัวแจ็ค สามจุดห้า มิล สาม ขีดตัวนี้ได้ สายชาร์จ ยู เอส บี Type A ไป ยู เอส บี ซี แล้วก็ซองสำหรับเก็บอุปกรณ์นะฮะ ซึ่งข้างในซองเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสอง partition ก็ใช้เก็บตัวไมค์เข้าไปฝั่งหนึ่งและอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นอีก partition หนึ่งเนี่ยก็ใช้เก็บพวกสายพวกอะไรพวกนี้เข้าไปได้ เรามาดูฟีเจอร์กันดีกว่าฮะ เวลาที่คุณจะชาร์จไมค์คุณก็เก็บใส่กล่องนี้ ปิดปุ๊บมันก็จะ recharge แล้วคุณก็สามารถชาร์จแบตกล่องชาร์จกลับไปได้ด้วยการเสียบสาย ยู เอส บี ซี ตรงนี้นะฮะ กล่องชาร์จเฉพาะแค่กล่องน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กรัม ความจุแบตเตอรี่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อาวร์สามารถชาร์จเต็มได้ภายใน สองจุดห้า ชั่วโมง สัญญาณที่ไมค์ตัวนี้ใช้นะฮะ เป็นสัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ มีแม่เหล็กสำหรับการติดที่เสื้อนะครับ ซึ่งความแรงของแม่เหล็กเนี่ย โคตรแรงเลย คุณฟังเสียงดิ คุณคงพอจะเห็นแล้วว่ามันแรงขนาดไหน ใช้ในกรณีที่เราอ่ะไม่อยากจะหนีบไมค์ไว้ที่คอเสื้อ หรือว่าเสื้อบางเสื้อเนี่ยมันหนีบที่คอเสื้อแบบนี้ไม่ได้ อันนี้นะครับเราก็เอาแม่เหล็กไว้ข้างใน แล้วก็ติดตัวไมค์เอาไว้ข้างนอก แบบนี้ไม่ต้องอยู่ที่คอเสื้อ อยู่ตรงอกเรา มันก็ดูดีนะฮะ ไม่ต้องมาแบบชิดกับคออะไรขนาดนั้นนะ ให้มันอยู่ตรงนี้ หรือเสื้อผู้หญิงไง เออเขาไม่มีคอเสื้อแบบนี้ บางคนคอวีอย่างเงี้ยติดยังไง ก็ติดไว้ตรงข้างๆตรงนี้ก็ได้ ตัวไมค์หนัก ยี่สิบสาม กรัม ถ้าคุณเอาแม่เหล็กออก คุณก็จะรู้สึกว่า เออ มันก็เบาใช้ได้นะ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิแอมป์อาวใช้งานได้ ยี่สิบ ชั่วโมง ใช้เวลาในการชาร์จเต็ม หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ส่วนตัวรับตัวนี้นะฮะ น้ำหนัก สามสิบ กรัม จอข้างหลังเป็นจอ โอ แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบแปดคูณแปดสิบ พิกเซล เสียง delay น้อยกว่า ยี่สิบห้า millisecond แบตเตอรี่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์อาวใช้ได้นาน สิบหก ชั่วโมง ใช้เวลาในการชาร์จจนเต็ม หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ตัวรับนะครับ มีพอร์ตเสียบหูฟัง สามารถใช้ในการมอนิเตอร์เสียงได้ ในกรณีที่ถ้ากล้องคุณไม่มีช่องให้เสียบหูฟังมอนิเตอร์ เราสามารถมาเสียบที่พอร์ตหูฟังของตัวรับตัวนี้ได้นะฮะ และไมค์มีฟีเจอร์ Noise Reduction เราเพียงแต่กดปุ่มสีน้ำเงินที่ไมค์อันนี้นะฮะ กดปุ๊บ เขาจะขึ้นสัญลักษณ์ เอ็น อาร์ ที่ไมค์ทั้งสองอันเลยครับ เพียงแค่การกดที่ไมค์ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้น กดอีกทีก็เอาออก แล้วก็สัญลักษณ์ไฟที่ตัวไมค์ด้วยฮะ ถ้ากด เอ็น อาร์ Noise Reduction เนี่ยปึ๊ก มันจะกลายเป็นสีเขียว แล้วถ้าคุณกดอีกทีนึง มันก็จะกลับสู่โหมดปกติ ไฟก็จะกลายเป็นสีน้ำเงิน นอกจากนั้นมันยังมีโหมดสเตอริโอซึ่งผม test เสียงให้ดูแล้ว มี Safety Track คือให้เสียง channel หนึ่งเป็นเสียงปกติ และเสียงอีก channel หนึ่งจะเป็นเสียงที่ลดความดังลงเผื่อในกรณีที่มีเสียงที่ดังมากๆจนเสียงแตก คุณสามารถเอา Safety Track มาใช้ได้ แต่นั่นก็หมายความว่าคุณจะเสียทั้งความเป็นสเตอริโอและความเป็นโมโนไปด้วยนะฮะ ถ้าคุณมาเลือกโหมด Safety Track เพราะมันใช้ Channel Left Channel Right เนี่ยคนละแบบ อันนี้ให้รู้ไว้ก่อน และไมค์ตัวนี้ยังมีฟีเจอร์ Low Cut Filter มาด้วย มีให้เลือก สอง แบบ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์เดี๋ยวเราลองไป test ไมค์ตัวนี้นะฮะในสถานการณ์ต่างๆกัน อ่าทุกคนตอนนี้เรามาลองทดสอบเสียงกันที่ข้างนอกนะครับ ตอนนี้อยู่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์พี่ก้าวเนี่ยมีเสื้อที่คอเกือบจะเต่า
ที่ข้างนอก คอกลมแหละจริงๆแล้วอะแต่มันขึ้นมา
มันมันชิดคอมันชิดคอ
มันชิดคอคอปิด
พอหนีไปแล้วไม่ work ก็เลยให้เขาอะใช้ฟีเจอร์ความเป็นแม่เหล็กติดไว้ที่ตรงเสื้อเลย
อาจจะให้มันอยู่ใน ระดับแบบเออที่เป็นปกติอะที่ไม่ใช่มาชิดอย่างเงี้ย ก็ไม่ไกลปากเกินใช่ไหม
ก็ถือว่า work นะ อันนี้คือได้
อืม
ผมเห็นบางช่องนี้ก็ติดตรงนี้เลย ติดต่ำกว่านี้เลยก็มี
อืมก็แค่กลัวเสียงก้าวมันเบา
ไม่เป็นไร เพราะว่าผมเลือกเป็นสเตอริโอถ้าเสียงคุณเบาผมจะไปเร่งให้เลย
แต่เอาประมาณนี้แหละ เออ
นะเพราะงั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงว่าเสียงคุณเบาแล้วติดไกลอะไรเงี้ย พอเราใช้ระบบสเตอริโอปั๊บเนี่ย เราแยก channel ในการเร่งความดังของเสียงได้ เดี๋ยววันนี้เราจะ test กันหลาย ๆ เรื่อง อย่างแรกเลย เราจะไป test เรื่องของฟีเจอร์ Noise Reduction แน่นอนว่าเราต้องไป test ที่ไหนพี่ก้าว
ร้านอาหารแหละ มันก็สไตล์ร้านอาหารก็จะมีเสียงชงเชงชงเชงใช่ไหมหลายๆคน แล้วเสียงเด็กเสิร์ฟเสียงคนคุยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วร้านที่เราจะไปคือร้านอะไร
ซูชิโร่ ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
เหมือนเดิมเลย
ร้านอาหารโปรด
นี่คือเสียงนะครับที่อยู่ในคาเฟ่ตอนนี้ผมอยู่ที่ Trust Cafe Studio ที่อารีอ่าแล้วเสียงที่คุณได้ยินเนี่ยก็คือเสียงจากไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราลองไปข้างนอกคาเฟ่ไปที่เสียง outdoor กันดูว่าถ้าอยู่ในที่ที่มันไม่ได้เป็นแบบห้าง แต่ว่าเป็น outdoor cafe เนี่ยเสียงจะเป็นไง ไป แล้วนี่ก็คือข้างนอกคาเฟ่นะฮะของ Trust Cafe ที่โปร่งๆโล่งๆแบบนี้ไม่มีเพลงไม่มีอะไรเลย character ของเสียงคุณจะได้ยินแบบนี้เลย อ่ะ พี่ก้าวเรามาอยู่ที่ซูชิโร่แล้ว
ใช่
เสียงมันจะเป็นแบบนี้แหละ ก็มีเสียงรบกวนเยอะ แล้วก็เราก็มาอยู่ตรงจุดที่เสียงออเดอร์มันจะมาดังๆตรงนี้นะ จุดนี้คือปลายสุดของสายพานเลยนี่ดู
อืม
เนี่ยเรามาอยู่ต้นน้ำเลยนะฮะตรงนี้ กำลังไหลมากันแบบชุกชุมมากนะฮะ เรา ปลาคุณดูปลาที่ไหลมา
ปลาที่ไหลมา
ใช่ว่ายน้ำมา ถือว่าชุกชุมมากนะครับ แล้วก็เสียงก็อึกกระทึกนิดหน่อย คือเขายังไม่ได้แบบอิราชัยมาเซ
อืม
ไม่ได้มีเสียงดังอะไรแบบนั้น
เขาเขาไม่ได้ตะโกนอย่างนั้นนะอืม
เออ จริงๆ อยากให้ตะโกนแบบนั้นนะฮะ
เนี่ยไอเสียงประกาศนี่ก็นะ
ก็ใช้ได้นะ ซึ่งเราจะเข้าสู่ Noise Reduction กัน
อืม
ว่าตัวไมค์ Blink ห้าร้อย บี ทู Plus ตัวเนี้ยมันจะสามารถ Noise Reduction ได้ประมาณไหนเราสามารถกดได้ที่ไมค์เลยนะฮะ
อืม
กดทีเดียวนะมันติดสองไมค์เลย
กดตรงไหนอ๋อโอเค
อืม จึ๊ก โอเค ตอนนี้เป็น Noise Reduction แล้ว ประเด็นของ Noise Reduction เนี่ย อ่ะ คุณต้องรู้ก่อนว่าเขาจะตัดเสียงรบกวนออก ซึ่งบางทีเนี่ย มันก็จะมีแยกไม่ออกระหว่างเสียงรบกวนกับไม่เสียงรบกวน เพราะงั้นเวลาที่เรา
อืม
test Noise Reduction เนี่ย เราต้องคุยกันยาวนิดนึงนะครับ ก็ต้องมีเสียงพี่เสียงผมเนี่ย
อืม
ผสมปนเปกันไป แล้วก็มีเสียงพวกสภาพแวดล้อมปนเปกันไป ก็มาดูว่า
อืม
Noise Reduction มันทำได้ประมาณไหน
อืม
ปองแปงหรือเปล่า อ่ะทำไมพี่ก้าวถึงชอบปูซูไวฮะ
<laughs> ก้าวชอบแล้วมันเหมือนปูอลาสก้า
ซึ่งผมตั้งข้อสังเกตว่ามันคือปูอลาสก้าเปล่าวะ
ไม่รู้ก้าวว่ามันเหมือนดีแล้วมันก็รู้สึกว่าทานง่าย เป็นเมนูที่เด็กๆก็ทานได้
อื ม
ฉิมล้างมือแล้วใช่ปะ ล้างมือคืออะไรฉิมบอกให้พูดยาวๆใช่ไหมแต่ฉิมไม่พูดเลยเออชอบพูดยาวๆว่าก้าวก็มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะก้าวจะบอกว่าช่วงนี้นะก้าวกำลังอ่านหนังสืออยู่
ดูเหมือนจะเสริมสร้างความรู้
เป็นหนังสือฆาตกรรมโหด
<laughs> ไม่ได้ช่วยเรื่องความรู้เลย
ฆาตกรรมโหด
โหดด้วย ไม่ได้ฆาตกรรมธรรมดาโอ้ยปุ๊
ใช่
แซลมอนไหล
ไอแซลมอนยุเกะอันนี้นะอร่อยมากจริงๆอ่ะ
อืม
คือจะบอกว่า หนังสือที่ก้าวอ่านตอนเนี้ยเป็นหนังสือเกี่ยวกับการฆาตกรรมเป็นซีรีส์ของที่ชื่อว่า Hunter Series อ่ะเพราะว่าพระเอกเนี่ยชื่อโรเบิร์ตฮันเตอร์ คนเขียนหนังสือเล่มเนี้ย ชื่อคริสคาร์เตอร์ใครที่ชอบหนังสือแนวฆาตกรรมโหดคุณเหมาะมากแล้วเล่มที่ก้าวเพิ่งอ่านจบไปเนี่ยนะโหดมากคือคนขวัญอ่อนเนี่ยอย่าอ่านให้ข้ามเล่มนี้ไปเขาเขียนเลยนะแต่ก้าวรู้สึกว่ามันสนุกมากแต่ก้าวไม่ได้เป็นเน้นเรื่องของความรุนแรงหรืออะไรแต่ว่าการพยายามจะสืบหาว่าใครเป็นฆาตกรมันสนุกตรงนี้
อืม อืมตามที่คุณได้ยินเลยฮะ อันนี้ก็คือเรื่องของ Noise Reduction นะครับ ของตัวไมค์ เดี๋ยวเราจะมา test เรื่องของระยะห่างกันนะ ผมจะเดินถอยหลังไปแบบตัวส่งกับตัวรับเนี่ยเห็นกันนะ เห็นนะ โชคดี ฝากด้วย โอเค เรามา test เสียงกันนะฮะ นี่คือระยะห่างนะครับ แบบตัวส่งกับตัวรับเห็นกัน ผมก็เดินไปเรื่อยๆนะ มันก็เป็นจุดที่ค่อนข้างจะไกล ผมคิดว่าจะเดินไปจนถึงตรง Uniqlo เลยนะ ก็เอาให้มันได้ประมาณนั้นน่ะ ถ้าเกิดมันได้ถึงตรง Uniqlo แบบตัวส่งตัวรับเห็นกันนะ ผมว่าถือว่าสัญญาณโอเคแล้วนะ เนี่ยผมเดินมาถึงหน้า Uniqlo แล้ว แต่ว่าผมจะเดินให้สุดทาง Uniqlo เลย ระยะห่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะคะเนคะเนเอานะ ยี่สิบสามสิบ เมตรอะแถวๆนั้นแหละ เพียงแต่ว่าผมก็ต้องระมัดระวังไม่ให้มีใครมาบังนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะโดนบังได้ แต่ว่าผมมาสุด Uniqlo แล้วน่าจะมาประมาณ ยี่สิบสามสิบ เมตร ประมาณนี้นะฮะ นี่คือระยะแบบตัวส่งตัวรับเห็นกันนะครับ ก็มาทดสอบสัญญาณกันว่าไมค์ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย เรื่องของสัญญาณเนี่ย มันส่งได้ไกลประมาณไหน อันนี้เอาเรียกว่าเป็นการใช้งานจริงๆดีกว่า ไม่ต้องไกลแบบเว่อร์ๆก็ได้นะ เอาใช้งานจริงแล้วก็ไม่ได้ไกลไปกว่านี้หรอก ตัวส่งตัวรับเห็นกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดตัวส่งตัวรับไม่เห็นกันเนี่ย สมมติว่าคุณเนี่ยต้องมาถ่ายข้างหลังผมเนี่ย ผมอาจจะหันหลังแบบนี้ อันนี้คือตัวส่งตัวรับไม่เห็นกัน ก็ต้อง test ดูว่าระยะใกล้กันแบบนี้ ตัวส่งตัวรับไม่เห็นกันเนี่ย สัญญาณมันจะโอเคหรือเปล่า เพราะมันมีโอกาสในการที่คุณอาจจะเดินอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีคนถ่ายอยู่ข้างหลังคุณ แต่มันก็จะไม่ห่างกันมาก ถัดไปเราจะมาทดลองเชื่อมต่อ Blink ห้าร้อย บี ทู Plus นะฮะ เข้ากับอุปกรณ์อื่นๆ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือ Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra ตัวนี้นะฮะ เราก็ติดตัวพอร์ต ยู เอส บี ซี ตัวนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบเข้าไปจึ๊กแบบนี้เลย แล้วผมก็เสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะฮะ กดแบบนี้นะ ปาก ตอนนี้โทรศัพท์ผมพร้อมแล้วนะ Record
อ่ะตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านขนมเคียวโรเอ็นนะคะ เป็นร้านโปรดหนึ่งในร้านโปรดของเราเหมือนกันนะ แล้วเราก็สั่งเมนูแสนอร่อยที่ดูเป็นโปรโมชั่นก็คือมะม่วงข้าวเหนียวอะไรสักอย่าง <laughs> จำชื่อไม่ได้ละ เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าอร่อยแค่ไหน หน้าตาดีแค่ไหน แต่ในเมนูดูหน้าตาดีมากนะน่าลองมาก
โอเค นี่ก็คือเสียงจากไมค์ Blink ห้าร้อย บี ทู Plus นะครับ ติดกับมือถือ Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra แต่ว่าเราจะไม่ test อยู่เพียงแค่โทรศัพท์มือถือ เพราะยังมีอุปกรณ์อีก สอง ชิ้นที่สามารถจะเสียบ ยู เอส บี ซี ได้ ดี เจ ไอ Osmo Action โฟร์ เราก็ต้องเปิดอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็ต้องแกะมันออกมาเลยนะครับ
มันต้องแกะเลยเหรอ
ครับ ประมาณแบบนี้เพราะผมถอดไอ้นี่มาแล้ว
อืม
แล้วผมก็เสียบไอ้ตัว Blink ห้าร้อยเนี่ยเข้าไปตรงนี้แบบนี้ จึ๊กอ่า สภาพมันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับทุกคน พอเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยฮะ คุณต้องเช็คว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย คุณต้องดูที่ข้างบนที่เป็นสีเขียวอันนี้ ถ้าเกิดมันดุกดิกดุกดิกอย่างเงี้ย ก็คือใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเรามา test เสียงกัน Record ครับ ผมเกาไมค์ก่อน ขึ้นขึ้น
อืม
โอเค เพราะงั้นเรามาทดสอบพูดกัน
อืม
ตอนนี้กำลังใช้ ดี เจ ไอ Osmo Action โฟร์ นะฮะ ในการทดสอบ Record
ไมค์ Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู <laughs> ใช่ปะ
บี ทู Plus
บี ทู Plus น่ะ นั่นแหละ เสียงที่ได้ก็เป็นแบบนี้
อ่า เพราะงั้นสรุปง่ายๆว่า ดี เจ ไอ Osmo Action โฟร์ สามารถใช้งานได้นะครับ เพียงแต่ว่าจากการ test ของผมนะ มันมีช่วงจังหวะใช้ได้ใช้ไม่ได้นะ คุณอาจจะต้องแบบว่าเสียบแช่แล้ว test นิดนึงนะ รอจนกว่ามันจะขึ้นเป็นไอตัวกราฟิกข้างบนสีเขียวๆ
แถบเขียว
เออเพราะถ้าเกิดไม่ขึ้นนี่คือใช้ไม่ได้ มันต้องรอแป๊บหนึ่ง
ๆ มันอาจจะแบบมีระยะเวลาของการซิงลิงก์กัน
อืม ผมไม่รู้เหมือนกัน
ช่วงเวลาแห่งการให้มัน connect กันแบบ
รู้จักกัน
ทำความรู้จัก
อืม
make friend
มาดูเพื่อนคนถัดไปนะฮะ
ไม่สนใจ
ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม มาดูว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่า
อืม
ตัวนี้ต้องเสียบด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะมี ยู เอส บี ซี อยู่ จึ๊ก อ่า ไอ้เขียวๆขึ้นนะฮะทุกคน
อ่า ใช้ได้ใช่ไหม
แสดงว่าใช้ได้ฮะ แสดงว่าใช้ได้
ระวังเสียงนะว่าเป็นไง
อ่า มา record กัน อ่า พร้อมนะ
โอเค
record นะฮะ
อืม
ทดสอบเกาไมค์ก่อน
อ่ะคุณเกาก่อน
ผมก่อน
อ่ะ
คุณ โอเค เสียงเข้าเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือ ดี เจ ไอ Osmo Action โฟร์
อืม
สามารถใช้งานตัว Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus รู้ไหมไมค์ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
บี ทู plus ก็ดู ไม่รู้
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอง
หรอ
เออ แต่ให้ของมาแบบครบมากเลย มีกล่องชาร์จ มีตัวเสียบ ยู เอส บี ซี แบบติดที่ด้านล่างได้เลยเนี่ย
เออ เสียงก็จะดีเลยอะเนาะ
ใช้ Osmo ก็ได้ Action ก็ได้
Action ก็ได้
เป็นไมค์สองพิธีกร ราคาสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม อืม สองพิธีกรด้วยนะ
ใช่ครับคุ้ม
น่าใช้ น่าประทับใจ
สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ ผมว่าน่าสนใจมากไมค์ตัวนี้
ใช่ใช่ใช่เพราะมีหลายคนแบบหนูเพิ่งเริ่มเลยอะหนูยังไม่รู้เลย <laughs> อย่างเงี้ยเออ
ยังไม่อยากลงทุนเยอะ
ใช่ใช่ยังไม่อยากลงทุน ยังไม่รู้ว่าเราจะไปทางนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ย
ก็ เลยคิดว่าน่ามันลงทุนกับอะไรที่แบบอ่ะลงทุนน้อยๆแต่ว่าฟีเจอร์ครบๆฟีเจอร์เนี่ยใกล้เคียงกับเซ็ตไมค์โปรหลายๆแบรนด์เลยนะ
ใช่ใช่
เออทำได้ขนาดเนี้ย เฮ้ยน่าลงทุนนะ
นะ Content Creator รุ่นใหม่ที่กำลังเพิ่งเริ่มต้น
เริ่มต้นก่อน เออ ใช่ครับ อ่ะ เรียบร้อยทุกคน เรื่องการเชื่อมต่อผ่านหมดนะครับทั้งมือถือ
อืม
ดี เจ ไอ Osmo Action โฟร์ ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม ผ่านหมด และอีกการเชื่อมต่อหนึ่งนะฮะ ก็คือการใช้ตัว Blink ห้าร้อย ตัวเนี้ยกับคอมพิวเตอร์ คุณอาจจะใช้ประชุมออนไลน์ ใช้ในออฟฟิศแบบนี้นะครับ คุณอยากได้เสียงดีๆ ไม่มีเสียงแควกเควกเข้ามาแบบรบกวนมากมายนัก ไมค์ตัวนี้ก็สามารถทำให้คุณประชุมออนไลน์ได้เสียงที่ดีขึ้นได้ หรือคุณจะใช้มันไลฟ์ก็ได้ เสียบเข้ากับคอม อ่ะ มาดูวิธี เสียบเข้าไปนะฮะ ปึ๊บ เรียบร้อย มันก็จะขึ้นอนุญาตนะครับ แล้วก็กดอนุญาตไป ทีนี้เราต้องมากดตรงนี้ครับ กด setting แล้วมาดูที่ audio นะฮะ แล้วก็ตรงไมค์เนี่ย มันจะขึ้นมาเลย Blink ห้าร้อย บี ทู Plus ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้เลย ตอนนี้นะครับ เสียงที่เราได้มาจาก Blink ห้าร้อย ตัวที่ติดอยู่ที่คอผมเนี่ย เสียงโอเคขึ้นกว่าเดิมนะครับ เนี่ยครับ คือไมค์ Blink ห้าร้อย บี ทู Plus มันเป็นไมค์ราคาประหยัดที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้หลากหลายขนาดนี้ เรามาดู Setting ของไมค์ตัวนี้กันดีกว่าฮะว่ามันสามารถเซตอะไรได้บ้าง หน้าจอ โอ แอล อี ดี อันเนี้ยบอกสถานะต่างๆนะ เช่นอยู่ในโหมดสเตอริโอแล้วไมค์ฝั่งซ้ายเป็นไมค์ A ไมค์ฝั่งขวาเป็นไมค์ B แบตเหลือเท่าไหร่ นี่บอกไปเลยไมค์ A เต็ม ไมค์ B แบตพร่อง แบตตัวมันเองอยู่บนขวา แล้วก็มีบอกว่าสัญญาณเนี่ยแรงแค่ไหน เวลาที่เราจะเข้าไป setting เนี่ย เราก็กดไอ้ตัว M ตรงเนี้ยหนึ่งทีกึก มันก็จะเข้าไปสู่เมนู อย่างตัวนี้เป็น Speaker Enable กดอีกทีนึง มันก็จะเป็น Output Volume อันนี้เซตไว้ที่ ห้า กดอีกทีนึง อันนี้จะเป็น Noise Reduction Weak Noise Reduction เนี่ย มันเซตได้ สอง อันคือ Weak กับ Strong นะครับ ก็มาเซตที่ตรงนี้ได้ กดอีกทีนึง อันนี้ก็จะเป็น ที เอ็กซ์ Mute Key นั่นหมายความว่าถ้าเรากดปุ่มปิด หนึ่ง ทีที่ตัวไมค์เนี่ย มันจะเป็นการ mute ไมค์ตัวนั้นกึก นี่เห็นไหมฮะ ไมค์ตัว B ถูก mute แล้ว กดอีกทีหนึ่ง ก็กลับมาปกติ ถ้าเรากลัวว่าพิธีกรเราจะไปเผลอกด เราก็ไปเอาออกก็ได้ไอตัว ที เอ็กซ์ Mute Key เนี่ย วิธีการเข้าไป set option ก็คือพอมาถึง option ที่เราต้องการแล้วอ่ะ ให้กดปุ่ม M ตัวนี้แช่ จึ๊ก มันก็จะเข้าไปไฮไลท์ที่ option ที่เราต้องการ แล้วก็กดปุ่ม M อีกทีหนึ่ง มันก็จะเปลี่ยน option เห็นไหมกลายเป็น disable แล้วกดปุ่ม M แช่อีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นการกดโอเค Low Cut อ่ะเปิดปิดตรงนี้ Output Mode จะเป็น Stereo หรือ Mono อ่ะก็มาเลือกตรงนี้ กดแช่เข้าไปปุ๊บ ก็มี Stereo มี Safety Track แล้วก็มี Mono อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะสำหรับพิธีกร สองคนผมว่าเลือกเป็น Stereo เพราะว่าเวลาที่ผมไปใช้งานกับพี่ก้าวเนี่ย ผมจะเสียงดังพี่ก้าวจะเสียงเบา ผมต้องเอา channel ของพี่ก้าวเนี่ยมาเพิ่มความดังเพื่อให้มันดังเท่ากับของผม แล้วผมก็ทำการ Fill Left with Right Fill Right with Left แล้วพอ Export วิดีโอออกมามันก็จะกลายเป็น mono ที่เสียงพี่ก้าวจะดังพอๆกับเสียงผม ถัดไป Backlight อันนี้ผมก็ on ไว้อยู่แล้วนะฮะ ก็คือไอเนี่ยไอความสว่างเนี่ย Language English อยู่แล้ว ส่วนที่ไมค์เนี่ยจะมีอยู่ สอง ปุ่ม คือปุ่มเปิดปิด ปุ่มนี้กับปุ่ม Noise Reduction ปุ่มนี้ และไฟที่ตัวไมค์สีน้ำเงินคือเป็นปกติไม่ได้เปิด Noise Reduction กด Noise Reduction จะกลายเป็นสีเขียว ถ้าใส่ Fluffy ใส่แบบนี้เอา Fluffy ล็อกตรงเขี้ยวซ้ายขวาอันนี้นะฮะ ก็คือกดเข้าไปเลยตรงๆปุ๊บ มันก็จะดังแน่นใช้ได้ อันนี้คือใส่ Fluffy เรียบร้อยนะฮะ จะเป็นแบบนี้ เวลาเอาออกก็ดึงออก ส่วนตัวกล่องชาร์จเขาจะให้มาพร้อมกับตัวหัว ยู เอส บี Type C และหัวพอร์ต Lightning ใช้ยังไง อ่ะ สมมติว่าผมจะใช้ ยู เอส บี Type C นะ เอาไอ้ตัวรับเนี่ยมาแกะไอ้ตัวยางตัวนี้ออก นี่ฮะ มันเป็นยางฮะ ก็คือผมดึงออกมาเลย แล้วผมก็เสียบตัว Type C ที่ผมอยากใช้เนี่ยลงไปแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็สามารถจะมาเสียบเข้ากับมือถือได้ จึ๊ก มันก็จะอยู่สภาพตรงนี้กับตัวมือถือ เวลาเอาออกก็ดึงออก ปั๊บ แต่เวลาเสียบคุณระวังนะ ถ้าคุณไปจับที่ตัวรับตัวเนี้ย เสียบไปมันจะหลุด เนี่ยอาจจะหลุดออกจากตัว contact ตัวนี้ได้นะฮะ เพราะงั้นเวลาเสียบให้คุณดันจากด้านหลัง ตรงตัวหัว ยู เอส บี ซี เนี่ยเข้าไปให้ดันตรงนี้ จึ๊ก ก็จะเข้าไปเรียบร้อยนะฮะ และเวลา record เนี่ย มันก็จะขึ้นว่ากำลังบันทึกเสียงผ่านไมโครโฟน ซึ่ง ยู เอส บี ซี อันเนี้ยสามารถที่จะเก็บเข้าไปในกล่องในขณะที่เสียบแบบนี้ได้เลยนะครับ สมมติว่าเราจะเก็บไมค์เราก็เสียบเข้าไปในกล่องแบบนี้ได้เลย แล้วไม่ต้องปิดไมค์ด้วย มันปิดให้เองเวลาที่เสียบเข้าไปในกล่องเนี่ย เก็บตัวไมค์มันจะปิดให้เองหมดเลยนะครับ แล้วก็กลายเป็นสีแดงก็หมายถึงมันกำลังชาร์จอยู่ ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องถอดตัว ยู เอส บี ซี ออก ถ้าเราใช้มันอยู่เรื่อยๆ ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกฮะ เก็บเข้าไปทั้งแบบนี้เลย และเวลาที่เราดึงไมค์ออกมา มันจะเปิดให้เราเองอัตโนมัติเลยครับ ไม่ต้องมานั่งกดเปิดทีละอัน อ่ะ เอาตัวรับออกมา นี่ เปิดให้เองเลย เอาตัวไมค์ออกมา ปึ๊บ นี่ เปิดให้เองเลย และที่ตัวรับเนี่ยนะครับ มันยังเป็นตัวหนีบแบบนี้ เวลาที่ติดเข้าไปที่กล้องเนี่ย หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ปึ๊บ มันก็ดูดีใช้ได้นะ เห็นไหม ขนาดก็ไม่ใหญ่ หรือถ้าคุณจะไม่เอาไปเสียบเข้าหัวกล้อง อย่างบางทีอ่ะ หัวกล้องผมไม่ว่าง ผมใช้มันหนีบเข้าไอ้สายตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลที่มันเสียบเข้าอะไปเลย ผมก็ทำแบบนี้ฮะ หัวกล้องไม่ว่าง เอาไปติดอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่ ผมก็เสียบเข้าตรงนี้ใช่ไหมครับ เสียบช่องเอาปุ๊บ ผมก็เอาหนีบอย่างนี้ บางทีผมทำแบบนี้นะ ถ้าหัวกล้องผมไม่ว่างอ่ะ ด้วยความที่มันเป็นที่หนีบแบบเนี้ย มันก็มีความ flexible ประมาณหนึ่ง ก็ถือว่าไอ้ตัวรับที่มันเป็นตัวหนีบแบบเนี้ย มันทำให้เราสามารถจะปรับ solution ในการถ่ายของเราได้ flexible มากขึ้นนะ จบเรียบร้อยครับ รีวิว Saramonic Blink ห้าร้อย บี ทู Plus ถือว่าเป็นไมค์ที่เหมาะสำหรับยูทูบเบอร์เริ่มต้น หรือคนที่เริ่มต้นจะลองใช้แบบไมค์ wireless ไร้สาย ที่ไม่อยากลงทุนเยอะ แต่อยากได้ฟีเจอร์ที่มันครบครบคุ้มค่า Saramonic Blink บี ทู Plus ผมว่ามันตอบโจทย์นี้เลยนะฮะ ให้ฟีเจอร์มาครบคุ้มค่าสุดๆ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ สามารถช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogo dot com สแลช ช็อป หรือใครสะดวก Shopee Lazada Line Shopping TikTok ก็ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้ฮะ หรือใครอยากไปลองช้อปปิ้งกระเป๋าอาบาก้า อยากไปลองจับของจริงว่ามันเป็นยังไง ก็สามารถไปได้ที่ร้านอาบาก้าเดอะมอลล์บางกะปิชั้นหนึ่งตรงข้ามร้านพูม่าแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ